ขอบ๊ายบาย
อหย่างวะ
เป็นสาวเลย สวย อย่าอย่าบังกูดิ
ลงมาดิ อะไรวะ อุ้ยตายแตกแตกอุ้ย แตกแตกแตกกันได้ อู้อะไรอ่ะ โอ้ แตกแตก <laughs> ตายได้ไงวะ เลือกอะไรซอควง
เออ สามสิบกูกลับแล้ว
นี่รอพันหนึ่ง
สามสิบกูกลับแล้วนะ
สามสิบใช่ไหม
เออ
ยี่สิบตอนนี้ยี่สิบ
รักบ้าอะไรนักหนาวะเตะ
เฮ้ยมันมันขึ้นมาแล้วขึ้นมา
แดงแดง แดงแดง
อุ้ยเย้ ได้ไงมา
เฮ้ยหมด
ชนะ ชนะชนะ
เนี่ยดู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 
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
สี่คิวแบบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ตึงตึง
<laughs> เจ็บ
มา
ว้ายเจ็บว่ะ
เมื่อกี้มันมีคนนึงออกไงมันเลยชนะเอากันไหม